อืม อืม พูด เสียงยังเอ้ย อ๋อ ไข่ไงไข่ม้วนหน่อยๆบ่ต้องเอา หมานอยู่ผู้เดียวมันนี่ สวัสดีจ้าแม่นาพาหลอเด้อจ้ะ มื้อนี้พ้อกันในเสาร์ของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศดีอยู่พี่น้อง แนมเบิ่งท้องฟ้าแจ่มใสอยู่เนาะ บางสองสามมื้อหันฝนก็ตกแม่นาเขาป่ามื้อนั้นฝนห่ำ ปวดที่ขนาด <laughs> มื้อนี้ก็ฟ้าแจ้งดีอยู่ ก็เขาว่าเฮ็ดปวกเขาดอออกแต่ว่าแม่นาบ่ได้หาแถว เลาะทงไฮ่ทงนาหรือว่าเลาะป่ายางเนาะเพิ่นออกลายอยู่แถวนั้นแต่ว่าแม่นะขึ้นป่าเด้อจ้ะ ป่าพิกัดของเฮากับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะ ป่าเห็ดเนาะป่าเห็ดกอเห็ดหนองเห็ดดินเห็ดแดงแต่ว่าเพิ่นก็ออกเห็ดปวกคือกัน มาหลุนมาตามเมืองว่าแม่นะสิมันบ่นอกมื้อนี้ตามแม่นะมาเลยจ้ะ อืมกอแดงอีกแล้ว <laughs> ตุนกอแดงไปสักก่อนนะโอ้ยยังกินปวกตัวกินหากคน สามพ่อเฮ็ดงามๆอืม เบิ่งอีหยังกัดขาคน โอ้ยพี่โมเพิ่นอยู่สักพี่ ออกไปทางไหนเนาะแน่เนาะ ดอกงามๆเลยจ้ะ อยู่นี่ห้าดอก <laughs> โมเพิ่นออกไปทางไหนเนาะ เขาจะพอคือจังโมใหญ่ๆเนาะไม่น่าสิบ่พอโมใหญ่บ่ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์แบบดีมาเด้อ <laughs> มีดน้อยๆคือเก่านี่ละ ดอกนั่นก็อยู่ในน้ำพี่ <laughs> กอแดงแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันบ่เฮ็ดให้ตื่นเต้น <laughs> คันว่ากอแดงก็มองละดอก เฮ็ดโอ้ยเฮ็ดปัวก็พอห้าดอกห้าโมก็บ่เห็น นี่เขาเจ้าเอาเบิดบ่ เรือเท่านั้นบ่จงไว้ให้เท่านั้นบ่ จัดไปดอกงามๆแล้วจ้ะโอ้ยพุ่น ดอกหนึ่งบานเพเวอร์ทั้งในพุ่น <laughs> งามอยู่จ้าดอก เออดอกใหญ่ครับ ยืนเขาไปเอาพุ่นโอ้ยใบใหม่ปก อยู่ในนั้นดอกหนึ่ง งามเลยเนาะ อืม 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 เบิ่ง นี่ พุ่นดอกนึงโอ้ยสองดอกขี่กันอยู่พุ่นบัด โอ้พุ่น สามดอก เบิ่งบักใหญ่เอาได้อยู่ พี่ใหญ่เสียอุ้ยเอาได้อยู่เด้อพุ่นท้องขาวอยู่ แข็งแกแดแต่ว่ามีแนวกินขาเนาะเอาจงไว้สักขาเพิ่นให้เพิ่นซะ แต่ว่าสามดอกนี่ตีจะสิตีว่าจังได ว่าเป็นสามแม่สี่บ่แน่ โอ้โอ้ คิดทำไมล่ะ เบิ่ง เสียมาให้เบิ่ง ตัดขาอยู่ <laughs> โอ้ออกเลย ออกจากกันนะ อ่าบักสามนี่เนาะ อ่า นี่บักใหญ่อีก โอ้ย โอ้ย เบิ่ง จุ่มบักใหญ่ โอ้ยหมานเฮ็ดกอนี่บ่ พอเฮ็ดปวกนี่เด้อหมานเฮ็ดกอก็ได้ โหดงามเนาะเอ้ย ข่อยร้อนซ่อนเจ้า งามเกิน <laughs> เนี่ย <laughs> ดอกหน่อยมันก็มีนะจ๊ะ หอย เราหาเห็ดปวกได้เห็ดกอเห็ดขาวนี่บ่ ยามได้สิพอปวก <laughs> ดอกนี่ก็ใหญ่อลังการอยู่นี่เนี่ย มันคนส่งหมานอยู่เด้อมัน <laughs> อืม เอา เพิ่งเนี่ยดอกเดียว <laughs> เป็นไปทั่วเถอะเนาะ เดี๋ยวจะคิดฮอดเจ้าอยู่เด้อ เจ้ายังมีให้คอยเก็บอยู่ เขาป้าอันเฮ็ดอันนี้ดีจังหนึ่งเลยเนาะ เขาบอกพอเฮ็ดบัวเฮ็ดหยังเขาก็พอเฮ็ด อาจจะบ่แน่เลยเนาะ เจอทงสองเด้งเทิงปวกเทิงกอก็ได้เลยเนาะ <laughs> สองเด้งสามเด้งคนแล้ว บ่แน่ เขาปลากกวกใหญ่ๆนี่ อีกแล้ว ก่อแดงมาปวดมางามแต่ งามคักดอกได้ก็ได้ ถ้าได้ไปทางไหนมาทางไหน หาแตะกอแดงนี่ละ เครื่องไข่ซองดอกนี่ อยู่เป็นแปด เรื่องขาหลายดอกนี่สำงามเลย น้องเพิ่นก็มีตัวว่าจะมีจะเอื่อย เรื่อง พี่สาวคนโต คนนะ ยังสีมาปวดแท้ ตุปุตุปุ เนี่ยเห็นแตะไกลเลยแรงดอก ได้ยังวะ โอ้ โอ้โห บ่ได้หอดอันนี้ สองดอก โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เหลืองเกือบแตก ดอกหนึ่งอ๋อนี่ดอกหนึ่งอีกแล้วห่วย นั่นโอ้ยขาดอีกแล้ว อ่ะบริตัดหยากแล้วตัวนี้ว่าขาดตัดได้ ว่าจะสองสามเลยจ้ะ สีขาวแล้วก็สีดำด้วย อย่างเงี้ย โหดดอกเบิ่งแม่น่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งตุบักใหญ่หนึ่ง <laughs> โอ้ยงามแฮงหมานอยู่คนเดียวก็เป็นเด้อจ้า เอ๊ะกำลังบูดินขึ้นมาเนาะ นี่ <laughs> เอา พี่เดียอันหนึ่งพี่ ยังไม่ยังกิน เอ๊ะ อืม ยุ่มละนี่ร้ายขึ้นกว่าเก่า อืม ร้ายขึ้นกว่าเก่าเนาะ ที่มีโมอยู่จัก ลองบะ อืม อืม นี่ <laughs> เนี่ย ขาดันเพิ่นบ่เอากระไดเนาะ ตีนสุดๆเพิ่น อืม อืม เก็บฝ่าฝ่าไปหาหมูเพิ่นโอ้ยแนมเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งตุ่มๆที่ไม่โมอยู่ได้นี่ โมใหญ่ๆตุ่มๆแม่ท้อน เกิดจังไดจ้ะเออ นะ อืม ค่อยทราบอะเห็น โอ้ตาดีเติบเนาะ <laughs> นี่ หัว จะจูมหน่อยๆจะหัวแหลมๆหน่อยๆไว้ นะมืออื่นเขาสิมานำเจ้าอยู่เลยนี่ อีกยุ่มหนึ่ง <laughs> เอ๊ เจอก็เจอ เดี๋ยวเด้อดอกไม่ใหญ่ จูมงามอยู่เนาะ จะเป็นจังไดเนาะ เป็นยมเลยเด้หัน คือบ่ต่อกันหมู่ใหญ่ๆเต็ม ผืนเต็มโพดอยู่เมียง <laughs> เป็นยมเป็นยมไปหรือว่าผอหมู่ใหญ่เพิ่นบ่ หันงามงามดอกเพิ่น อุ้ยยมนี่หลายเติบเด้อบัดนี้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ หันบาทเบิด โอ้ย โอ้ยบัดมาพอกันคือบาท พี่พี่ อือ คุณน่ะ เอารถเนาะข้าสิพอจัดเลย ดึงเอาเลย นี่ อันดอกบานบ่ได้ต้องงาดยาก ดอกบานๆกระแสบคือเก่า อืมเขาสิไปปนมันกันนะ บ่ปนกะอู้หันตัวเนาะ อ่าพอล้างได้อยู่ เฮ็ดจังได <laughs> บ่มาหลายมื้อโหอยู่ ว่าหมู่เพิ่นได้หันยากหลายยากแล้วฝนตกนำนี่แหละ อืม อืม ยากกับฝนรินเบิดมือเบิดเวน อุ้ย จังได จังไดบัดนี้จังได โอ้ย อย่ามาเด้อคนก็ได้ โอ้ยหมูใหญ่คัก โอ้ยโอ้ย โอ้ย เก็บอยู่ผู้เดียว ตื่นเต้นอยู่ผู้เดียวเด้อบัด โอ้ยโอ้ย สิสั้นหลายมือนี่ก็ได้โอ้ พอได้เงินจะหลาย บ้านบ่เคยพอเฮ็ด ชุดหอดเสียมน่ะได้บัด พอเฮ็ดจังสิชุดหอดเสียมเด้อบัด โอ้ยมือเอาเสียมมาคันบ่พอ ส่วนบาทเดียวดึงเอาดึงเอาเนาะ นอนกำลังสิ ว่ามันนอนดอกแม่งอันนี้เนาะตีนเพิ่นกำลังสิมากินโอ้ย ที่งามๆข่อย เกือบว่ามาพอตัวนี้ เกือบเพิ่นกินก่อนเลย <laughs> นี่ มันในดอกนี่มาโพดแท้ คุณนะ อืม อืม โอ้ยปวก อือหักหักจับคอหัก เบิ่งต่อกันมาพี่พี่ เอ้ยงามแฮะ แม่นเบิดเอาโลด โอ้ย กินหน่อยว่าเอาก็ได้ดอก เดี๋ยวขูดถิ่มคือเก่า <laughs> เอาตีนใหญ่ๆโลด เบิ่งแน่เก็บทั้งนั้นแล้วหันมาทางพี่ เบิ่ง โอ้ย พอคักแล้วเด้อจ้ะ อุ้ยตกใจ โอ้ยผุดแม่นเบิด พี่พี่ พูดพูด พูด โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้ร้านพอเด้อเจ้าที่เจ้าทานเลย ว่าอยู่ปรารถนาอยู่ ปรารถนาขอหมูใหญ่ๆก็ได้อยู่เรื่องมันนี่ โอ้ย ทางนี้เนาะ โอ้ย วางนี่คือดินแกนเท ดินแกนนะเด้อบาดนี่ บ่คือวังหนึ่งหันเนาะวังหนึ่งหันดินโลมอยู่ โอ้ยวันนี้ดินแกนแค่ขนาด บ่ปากบ่เบานี่ย้อนหยังย้อนย่านโคตรมาพอ เอ๊ะ หมูใหญ่โผล่เนาะ เฮ้ย โอ้ยเนาะได้สิ เป่าร้ายได้สิบ่ได้งามดอก อืม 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 พูด เสียงยังเอ้ย อืมอืมอืม ตัวนี้ยังกัดปวก ใส่กำลังไว้เติบด้วย <laughs> โอ้ มาโผดแท้ ตุ่มอันนี้มาโผดแท้ อุ้ยตัวนี้ โอ้ย ข้าหาใหม่ เด้อ ใบใหม่นี่ก็ได้ ตุ้มๆข่อยจะหักเพราะตุ้มๆข่อย อุ้ยขา <laughs> ยังกินเพิ่นเนี่ยเนาะแถว อุ้ยดินโลมใครเนี่ย โอ้ฝุ่นตูมอยู่ฝุ่นยมนึง เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะ ดูจูมนั่นคือเงินใช่บัด หอย อ๋อฮะ โอ้ย กระจอน ตูมเนื้อคำมันยากอยู่ผู้เดียว โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ โอ้ย ตุบๆเลย <laughs> ตกหัวแหลมเด้อจ้ะ หัวแหลมหัวแหลม ดิ โอ้ย เหนือคำบรรยาย มาให้ตื่นเต้นได้จังไดเนาะ ปวด ตักสายตักหัวอยู่ แต่กระตาแถหน้ามือ เต็มตาคักแล้ว อืม เอาปาน เก็บเอาเนาะ นี่ไข่เพิ่นเด้อ ไข่แดงเด้อจ้ะไข่เหลืองไข่แดงเมื่อปันเมื่อยปันใดสิเมื่อปันใดเห็นก็เอาตัวมาหาพอแห้ง <laughs> เนี่ยปานนี่ ต้องมีละบอกใส่ <laughs> แง่สิ่งลงไปนี่ละในกระตานี่ละ มือมันเฮ็ดจังได มือหมานนะจ๊ะ โอ้ เจ็บมือปันไดก็บ่ทันเอาไหวเลย <laughs> โอ้ย เออแม่นจุดตัวว่าจะบ่แม่น หกเหลืองเลยจ้า อืม ไข่ไงไข่ม้วนหน่อยๆบ่ต้องเอา หมานอยู่ผู้เดียวมันนี่ หมานอยู่คนเดียวก็เป็นเด้อจ้า อืม อืม หาเห็ดม่วนหลายลืมเวลาเนาะจ้ะเกือบเที่ยง โอ้ย <laughs> จนเอาเมื่อย อ้าวมาสรุปแนวไหนกันได้จ้า อืมอลังการงานสร้างเลยจ้ะมื้อนี้หมานสุดๆเลย สองตาพูนโจโก <laughs> โอ้ย เมื่อยแห้ง อลังการงานสร้างจ้ะมื้อนี้หมานคักขนาดพ่อแม่พี่น้อง ตานี่ เฮ็ดกอเด้อจ้ะเฮ็ดกอเฮ็ดผึ่งแหน่มาพอเฮ็ด ละโงกโมสุดท้ายกำลังย่างมาหารถเนาะจ้ะ ดอกตูมกับไข่เพิ่นโอ้ยโมบักใหญ่หนึ่งมาใส่ พูน พูนเลยจ้ะ ตานี่มีแต่เฮ็ดปวกเด้อจ้ะพอดีเฮ็ดโงกบานเนาะได้เอาแซมเข้าหัน โอ้ยหมานขนาดบ่คิดว่าสิหมานปาดนี่เนาะจ้ะ คอยหาคอยอันนี้ไปเห็นอันยมหนึ่ง แม่นางก็อ้อมหาบ่ได้ไปไกลเด้อจ้ะนี่มื้อนี้เพิ่นหันหมาน <laughs> เมื่อสิหมานเนาะจ้ะ สุดๆเลยจ้ะมื้อนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้กำลังใจแม่นะเข้ามาในเด้อจ้ะสิได้พอกับคลิปใหม่ๆ มื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบไรเนาะจ้ะ แม่นาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเนาะจ้ะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้อง พอกันไปนาไหมคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า